January, February, March and April, May.
ดาวมยุรีนะคะ ดาวเองก็ขอแสดงความยินดีกับช่อง ZABB Channel ที่ครบรอบหนึ่งขวบแล้วนะคะ เดินทางมาเร็วมากเลยนะคะ ก็วันนี้ในนามตัวแทนของบริษัทแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้ช่อง ZABB Channel ของเราจงผลิตรายการดีๆอย่างนี้ อยู่คู่กับคนไทย อยู่คู่กับพวกเราชาวลูกทุ่งไปนานๆ แล้วก็ขอให้ เอ่อฝ่ายทีมงานผู้ผลิตรายการแล้วก็ผู้ดูแลทั้งทั้งบอสใหญ่ด้วยนะคะบอสช่องด้วยจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน แล้วก็ขอให้มีสปอนเซอร์เยอะๆค่ะ ยังไงก็ฝาก เอ็ม วี อัลบั้มชุดใหม่ของดาวมยุรีด้วยชุดดาวมาแล้วจ้านะคะ แล้วก็อัลบั้มเพลงคู่กับน้องเอ็มกันตวัฒน์ค่ะ รับชมได้ที่ช่อง ZABB Channel ของเรานี่แหละค่ะ
January, February, March and April, May, June, July and August, September, October, November, December. These are the months of the year.